บริษัท jupiter tech จำกัด สนับสนุนการให้บริการกับอปท ในการจัดพิมพ์เอกสารบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภดสสาม สี่ แบบไม่มีใบตอบรับใบเหลือง เพื่อนำรายได้พัฒนาประเทศ ประโยชน์ที่อปทจะได้รับ สะดวกลดค่าใช้จ่าย ข้อมูลปลอดภัย จัดเก็บภาษีได้จริง ลดการทุจริต สร้างภาพลักษณ์ให้กับอปท เป้าหมายของเราเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของอปททุกแห่ง ทำไมต้องใช้บริการกับเรา มีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาระบบพิมพ์เอกสารภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีบริการจัดพิมพ์จดหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบมีใบตอบรับใบเหลือง และแบบไม่มีใบตอบรับ ประสานงานร่วมกับผู้ดูแลระบบ ซี ยู Tag Go โดยนำข้อมูลมาประมวลผลจัดพิมพ์จดหมาย พร้อมจัดส่งไปรษณีย์ โดยทีมงานพัฒนามีประสบการณ์มากกว่า สี่ ปี ประเภทงานพิมพ์บัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภดสสามสี่ แบบไม่มีใบตอบรับ สามารถเพิ่มโฆษณาหรือ คิว อาร์ Code เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารกับประชาชน ความพร้อมการให้บริการ มีระบบความปลอดภัยของข้อมูลสูงสุด ประสานงานร่วมกับผู้ดูแลระบบ ซี ยู Tag Go โดยนำข้อมูลมาประมวลผลจัดพิมพ์ เราสามารถพิมพ์จดหมายพร้อมผนึกซองได้มากกว่า ห้าหมื่น ฉบับต่อวัน พร้อมจัดส่งไปรษณีย์ เปรียบเทียบรูปแบบการทำงานกับเรา การทำงานแบบเดิม พิมพ์และจัดส่งไปรษณีย์ สิบเก้า บาท การทำงานรูปแบบใหม่ พิมพ์พร้อมจัดส่งไปรษณีย์แบบไม่มีใบตอบรับใบเหลือง หก บาท ฉะนั้นสิ่งที่อปทจะได้รับ สำเนา พี ดี เอฟ ไฟล์เพื่อใช้เรียกดูข้อมูล และยังประหยัดเงินให้กับ อปท อีก สิบสาม บาท สามารถประสานงานมายังทีมงานเราวันนี้ บริษัท jupiter tech จำกัด เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สามารถสแกนแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้แล้ววันนี้ อปทที่ใช้งานกับเรา บริษัท jupiter tech จำกัด ยินดีให้บริการ